สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหลักการ GMP หรือ Good Manufacturing Practices กันนะคะ โดยเฉพาะในมุมมองที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรม ซึ่งถือว่าสำคัญมาก ๆ ในอุตสาหกรรมยาเลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากเอกสารหลักการ GMP มุมมองวิศวกรรม ส่วนที่ 2 นะคะ
ครับ เราจะมาดูกันครับว่า องค์ประกอบหลักๆของ GMP ที่วิศวกรต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มันเชื่อมโยงกับบทบาทความรับผิดชอบในส่วนงานต่างๆยังไงบ้าง เพื่อเห็นภาพรวมชัดๆนะครับว่า วิศวกรเนี่ยมีส่วนสำคัญยังไงในการผลิตยาที่ปลอดภัย แล้วก็มีคุณภาพที่เราๆท่านๆใช้กันอยู่ครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะการเชื่อมโยงหลักการ GMP กับมุมมองทางวิศวกรรมโดยตรงแบบนี้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า GMP นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมวิศวกรถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยคะ
ครับ GMP เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือ ระบบที่สร้างความมั่นใจนะครับว่ายาเนี่ยทุกล็อตทุกชุดการผลิต มันมีคุณภาพสม่ำเสมอ ปลอดภัย และก็ได้ผลตามที่กำหนดไว้ หัวใจสำคัญจริงๆ ก็คือการป้องกันความผิดพลาด หรือความเสี่ยงต่างๆ รวมถึงการปนเปื้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกระบวนการผลิตครับ ซึ่งจริงๆ แล้วความรับผิดชอบตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็ตกอยู่กับทางวิศวกรโดยตรงเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ การสร้าง แล้วก็การบำรุงรักษา ทั้งสภาพแวดล้อมทั้งเครื่องมือผลิตทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเกิดว่าการออกแบบอาคาร หรือว่าระบบสนับสนุน หรือแม้แต่เครื่องจักรมันไม่ดีพอเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงตัวยาและก็ผู้ป่วยได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นคือเหตุผลหลักเลยว่าทำไมมันถึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เรื่องทำตามกฎหมายนะครับ แต่มันคือเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นอันดับแรกเลย ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างการออกแบบโรงงานเนี่ย วิศวกรต้องวางผัง คือต้องดูเลยว่าทางเดินของคน ของวัตถุดิบ ของผลิตภัณฑ์เนี่ย มันต้องไม่ปะปนกัน
อืม ค่ะ
เพื่อป้องกันสิ่งที่เรียกว่าการปนเปื้อนข้ามหรือ cross contamination นะครับ แล้วก็ต้องเลือกใช้วัสดุที่มันทนทาน ทำความสะอาดง่ายๆ ไม่สะสมฝุ่น หรือแม้กระทั่งการออกแบบห้องสะอาดหรือ clean room เนี่ย ก็ต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิ ความชื้น แรงดันอากาศ ปริมาณอนุภาค คือต้องคุมเข้มงวดมากตามระดับความสะอาดที่ต้องการเลยครับ
โห แค่เรื่องอาคารสถานที่นี่ก็ละเอียดมากๆแล้วนะคะ แล้วระบบสนับสนุนที่พูดถึงล่ะคะ อย่างพวกระบบน้ำระบบอากาศอะไรพวกนี้ มันซับซ้อนทางวิศวกรรมแค่ไหนคะ
ซับซ้อนและสำคัญมากครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็ระบบน้ำบริสุทธิ์สูงที่ใช้ผลิตยาฉีด WFI หรือ Water for Injection นะครับ
ค่ะ น้ำสำหรับฉีด
ใช่ครับ ความท้าทายทางวิศวกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้น้ำมันบริสุทธิ์อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการออกแบบระบบท่อส่ง การไหลเวียน การควบคุมอุณหภูมิ เพื่อป้องกันไม่ให้มีเชื้อจุลินทรีย์เติบโตได้ตลอดเวลาเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมในห้องสะอาดให้แม่นยำมาก ๆ ทั้งหมดนี้ถ้าผิดพลาดไปนิดเดียว อาจจะหมายถึงยาที่ไม่ได้คุณภาพ แล้วก็เป็นอันตรายได้เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องใส่ใจรายละเอียดกันขนาดนี้ แล้วพอเรามีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ บทบาทของวิศวกรเป็นยังไงต่อคะ
พอมีเครื่องจักรเข้ามา ก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า qualification ครับ หรือการพิสูจน์ทราบว่าเครื่องจักรนั้นๆน่ะมันเหมาะสม แล้วก็ทำงานได้ตามวัตถุประสงค์จริง ๆ มันไม่ใช่แค่ว่าติดตั้งแล้วเปิดเครื่องใช้ได้จบไม่ใช่นะครับ วิศวกรต้องเข้ามาดูตั้งแต่การช่วยกำหนดความต้องการ หรือ user requirements การตรวจสอบการออกแบบว่าตรงตามนั้นไหม ที่เรียกว่า design qualification แล้วก็มาดูการติดตั้งว่าถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า อันนี้คือ installation qualification หรือ IQ ไปจนถึงการทดสอบว่าเครื่องมันทำงานได้ตามฟังก์ชันที่ออกแบบไว้จริง ๆ หรือ operational qualification หรือ OQ ครับ กระบวนการทั้งหมดนี้เป็นการยืนยันทางวิศวกรรมอย่างเป็นระบบเลย เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องจักรนี้จะผลิตยาที่มีคุณภาพสม่ำเสมอได้จริง ๆ
เหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจในทุกๆ ขั้นตอนเลยนะคะเนี่ย และหลังจากติดตั้งใช้งานไปแล้วล่ะคะ การดูแลต่อจากนั้นเป็นยังไงคะ
การดูแลรักษาก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ทั้งเรื่องการสอบเทียบหรือ calibration พวกเครื่องมือวัดต่างๆ ต้องให้มันแม่นยำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องจักรตามแผนหรือ maintenance program นะครับ มีทั้งแบบเชิงป้องกัน แล้วก็เชิงพยากรณ์ เพื่อลดโอกาสที่เครื่องจักรจะเสียหรือทำงานผิดพลาด ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องมีการบันทึกเก็บเป็นหลักฐานยืนยันได้ทั้งหมดครับ
ฟังดูแล้วงานวิศวกรในโรงงานยานี่ไม่ใช่แค่เรื่องสร้างตึกติดตั้งเครื่องจักรนะคะ แต่เหมือนเป็นผู้พิทักษ์คุณภาพและความปลอดภัยของยาเลยจริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับระบบบริหารคุณภาพอื่น ๆ อย่างไรมั่งคะ อย่างพวกการควบคุมเอกสาร หรือการจัดการการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เชื่อมโยงกันมาก ๆ ครับ วิศวกรเนี่ยมักจะเป็นคนดูแลเอกสารทางเทคนิคที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ อย่างเช่นพวกแบบ P&ID หรือแบบแสดงแผนผังท่อและเครื่องมือวัด หรือพวกข้อกำหนดสเปคต่างๆ แล้วพอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น เช่น เปลี่ยนอะไหล่เครื่องจักร หรือปรับปรุงกระบวนการผลิตเนี่ย วิศวกรก็ต้องเข้ามาประเมินผลกระทบทางเทคนิคอย่างละเอียดเลย ในกระบวนการที่เรียกว่า change control หรือการควบคุมการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
เพื่อให้แน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ จะไม่ส่งผลเสียต่อคุณภาพยา หรือถ้าเกิดมีความเบี่ยงเบนจากมาตรฐานหรือ deviation เกิดขึ้น วิศวกรก็มักจะมีบทบาทสำคัญในการสอบสวนหาสาเหตุทางเทคนิค แล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขป้องกัน หรือ CAPA ครับ
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า GMP ในมุมของวิศวกรเนี่ยไม่ใช่แค่การทำตาม checklist ไปวันๆ แต่มันคือการเอาความรู้ทางวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องการออกแบบ การเลือกใช้วัสดุ การติดตั้ง การทดสอบ ไปจนถึงการบำรุงรักษาระบบและเครื่องจักรตลอดอายุการใช้งานเลย ซึ่งทุกส่วนที่ว่ามาเนี้ยล้วนส่งผลต่อคุณภาพและความปลอดภัยของยาโดยตรงเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ความเข้าใจในหลักการพวกนี้อย่างถ่องแท้ แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดทางเทคนิคเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าพื้นฐานทางวิศวกรรมที่แข็งแกร่ง คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการผลิตยา มันไม่ใช่แค่การทำตามกฎเฉยๆ แต่คือการรับผิดชอบต่อสุขภาพของผู้ป่วยอย่างแท้จริงครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามที่น่าสนใจให้ลองคิดตามกันต่อนะครับว่านอกเหนือจากอุตสาหกรรมยาแล้วเนี่ยหลักการออกแบบการควบคุม แล้วก็การบำรุงรักษาอย่างเป็นระบบ ที่เน้นความแม่นยำ การป้องกันความผิดพลาด แล้วก็การตรวจสอบย้อนกลับได้แบบ GMP เนี่ยมันจะสามารถนำไปปรับใช้เพื่อยกระดับมาตรฐานและความน่าเชื่อถือ ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ต้องการความเที่ยงตรงสูง ๆ ได้ยังไงบ้าง อย่างเช่น อุตสาหกรรมอาหาร การบินและอวกาศ หรือไม่แต่การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนมาก ๆ อะไรแบบนี้ครับ ลองไปคิดต่อยอดกันดูได้นะครับ